อ่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่พาไปแรกก็คือเรื่องของการจัดอบรมอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนั่นแหละเหมือนกันซึ่งอบจ.สงขลาค่ะเขาเสริมศักยภาพกลุ่มองค์กรภาคประชาชนและก็เครือข่ายในการจัดอบรมสามหลักสูตรมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นางสาวปารินดาปาลาเร่รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะก็เป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพกลุ่มองค์กรภาคประชาชนและเครือข่ายด้านความเข้มแข็งของชุมชนกิจกรรมฝึกอบรมสานฝันอาชีพยกระดับคุณภาพชีวิตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่สี่ถึงสิบเก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกลุ่มแรงงานนอกระบบกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านและก็ประชาชนในเขตพื้นที่ของอำเภอเทพาเข้ารวมเทศาลาอเนกประสงค์บ้านวังใหญ่หมู่ที่หกตำบลอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ
อืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขาก็มีพันธกิจในการส่งเสริมในการสนับสนุนเศรษฐกิจการสร้างงานการสร้างรายได้ให้กับประชาชนรวมไปถึงการพัฒนาเศรษฐกิจการเกษตรและอุตสาหกรรมโดยมุ่งเน้นส่งเสริมทักษะด้านอาชีพเพื่อที่จะยกระดับรายได้ของคนสงขลาพร้อมกับประสานงานกับภาครัฐในการจัดหาแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพและก็จัดหาตลาดในการจัดจำหน่ายให้กับประชาชนด้วยค่ะ
โดยกิจกรรมค่ะก็มีการฝึกอบรมสร้างฟันอาชีพนะยกระดับคุณภาพชีวิตค่ะประกอบด้วยสามหลักสูตรมีอะไรบ้างฟังให้ดีหลักสูตรแรกค่ะเป็นหลักสูตรการขายออนไลน์จำนวนสองรุ่นจำนวนหกสิบสี่คนหลักสูตรที่สองค่ะหลักสูตรการทำขนมสร้างอาชีพอ่ะอันนี้น้องด้าชอบเขาจัดทางเพจในแปดรุ่นจำนวนสองร้อยห้าสิบหกคนนะแล้วก็หลักสูตรที่สามค่ะหลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าปาเตะนะผ้าบาเตะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
จำนวนสองรุ่นแล้วก็คนเข้ารวมในหกสิบสี่คนค่ะทางนี้เนี่ยก็เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยนำทักษะความรู้ที่ได้เนี่ยไปต่อยอดให้กับตัวเองสร้างอาชีพแล้วก็การเพิ่มช่องทางรายได้เกิดการรวมกลุ่มนะคะของชุมชนให้มีความเข้มแข็งและการส่งเสริมด้านอาชีพที่ได้รับจากการอบรมให้ดียิ่งขึ้นต่อไปโดยเหมือนกันมีให้ละไหมเปิดทางเพจสามหลักสูตรใครชอบหลักสูตรไหนก็เข้าหลักสูตรนั้นหลักสูตรการขายออนไลน์อาจจะเป็นวัยรุ่นสักคิดหนึ่งอ่าจะมีการไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
TikTok Facebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ว่างนี้เนี่ยเต็มขลักขลุยกะเอช่องหลักสูตรเดซงน้องด้าข่าวรวมได้
ใช่ มัน ขนมอะคะ
มันเช
ชอบอะไรแต่ว่าชอบกินมากกว่า
อืมสักคิดหนึ่งทำสักคิดหนึ่งอ่า
<laughs> ชอบชอบทำการนะบางทีก็ตั้งให้ชอบ
อ่าแต่ว่าแต่ว่านักไปทางกินใช่ไหม
มันนักไปทางกินค่ะ
ถูกตอนแล้วก็หลักสูตรสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรการทำเปล่าจากพาปาเตะพาท้องถิ่นพาผืนเมืองอ่าว่างนี้เราก็จะเห็น
อืม ค่ะ มัน
กระจัดกระจายอยู่ทุกพื้นที่ถ้าว่าไปแหล่งท่องเที่ยวไหนเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งวางขายอยู่แล้ว
อืม มันบางนี้เนี่ยของที่ทำมือแบบ handmade เนี่ยขายดีนะเพราะว่าคนจะมองเห็นถึงคุณค่าในการ
อืม เยอะใช่ไหม โอ้
เอาของในพื้นที่พื้นที่เนี่ยเอามาแปรรูปเอามาทำเพิ่มมูลค่า
ถูกต้อง
คนที่ไปท่องเที่ยวเหมือนเราก็เหมือนแหละถ้าเราไปที่ไหนนะเราเห็นว่าเออชาวบ้านทำเองเราก็อยากอุดหนุน
ใช่เราก็อยากเก็บมาเป็นความประทับใจว่าอ้อครั้งนึงฉันได้ไปเทนีฉันก็เอาเก็บมาไหว้นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะที่ทางอบจ.สงขลาเขาจัดขึ้นเพื่อจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ อืม